อัพคลิปลง YouTube แล้วนะคะ แต่มาเช็คดูอีกทีหนึ่งแอล ตัดออกไม่หมด มีส่วนที่เราทำอะไรเปิ่นๆไปอยู่นะคะ ใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะ คลิปนี้มีวิธีแก้มาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ อิงจากช่องอิงคัทตัดคลิปค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นวิธีการตัดต่อวิดีโอ หลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอลงไปใน YouTube แล้วนะคะ คือก็เข้าใจแหละว่าตอนที่เราตัดต่อเนี่ย เราก็ดูมาดีแล้ว แต่ว่ามันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าจะให้ลบคลิปที่มียอดวิวแล้ว อัพไปหลายวันแล้ว เราก็คงจะเสียดายเนาะ ซึ่งทางระบบหลังบ้านของ YouTube นะคะ เขาจะมีที่ให้เราตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติมได้ แต่ไม่ใช่แบบ full option นะคะ ก็จะเป็นการตัดส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้ง รวมไปถึงการเบลอวิดีโอนะคะ ซึ่งวิธีการตัดต่อนะคะ ถ้าอยากจะสะดวกเนาะ ก็ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แต่โทรศัพท์มือถือก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เราพิมพ์ youtube dot com ค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ โดยการกดที่จุดสามจุด เลื่อนมาจนเจอคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเราก็กดที่รูปเราค่ะ จากนั้นเลือก YouTube Studio พอถึงหน้านี้ปุ๊บนะคะ เรามาที่หน้ารวมวิดีโอค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อเพิ่มนะคะ สมมุติที่งานวันนี้เนาะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูทางฝั่งซ้ายมือค่ะ เราจะกดอันนี้นะที่เป็น Editor นะคะ อ่า แล้วทีนี้เราลองมาเล่นดูค่ะว่าเราอยากจะเอาส่วนไหนออกนะคะ
แบบนั้นอยู่นะคะ คลิปนี้อิงมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ
สมมติว่าอิงอยากจะเอา intro ในคลิปนี้ออกนะคะ กด trim แล้วก็มากดที่ split ค่ะ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เรากด split อีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเรากดที่เส้นสีฟ้านะคะ แล้วเราก็ทำการลากไปทางขวามือ ให้ตรงกับเส้นที่เราสปลิตไว้นะคะ พอเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ลองมาเล่นดูค่ะ
ถ้ากำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่นะคะ คลิปนี้อิงมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ อิงคัทตัด
สังเกตตอนที่เราเล่นดูนะคะ ส่วนที่เป็นสีทึบตรงนี้เนาะ เขาก็จะกระโดดข้ามไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เรามากดเซฟข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้ววิดีโอที่เราโพสต์ไปเนี่ยค่ะ ก็จะตัดช่วงนี้ออกไปเลยนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างรายได้โดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ รวมไปถึงการทำ YouTube กดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ได้เลยค่ะ เราพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ